แม่โทรมามีหยังบ่
อีหล่าซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แม่ได้บ่ แม่ย้านบ่มีโทรศัพท์โทรหาอีหล่าน่ะ
แล้วเป็นหยังเธอคือทรงเครียดๆแท้
เดือนนี้ฉันใช้เงินหลายนะบีมใส่จะต้องส่งให้แม่ แล้วก็จะซื้อโทรศัพท์ให้แม่ใหม่อีก หากค่าใช้จ่ายทั้งเบิดแล้วอะเงินก็แทบจะบ่เหลือเลย
ใบ อีหล่าเป็นหยังนี่
บ่มีเทื่อใดเลย ที่แม่โทรมาแล้วจะบ่เว้าเรื่องเงิน แม่เห็นใบเป็นเครื่องผลิตเงินติ ใบมีเท่าใดใบก็ให้แม่เบิด แต่แม่น่ะก็บ่เคยพ้อแม่โทรมาแม่เคยถามใบบ่ว่าใบน่ะจะอยู่จั่งใด เงินพอใช้บ่แม่มีแต่ขอมีแต่ขอใบเมื่อยอะแม่
โอ้ย ช่วงสิ้นเดือนจำเป็นต้องงานหลายแบบนี้ทุกเดือนเลยบ่นี่โคตรเมื่อยเลยอะ โอ้ พักเที่ยงแล้วยังมาว่างงานอีกขยันแบบเนี้ยบ่ได้เงินเพิ่มเด้
ฉันแค่ตรวจความเรียบร้อยของงานนิดๆหน่อยๆอะ
จ้า
หูยบีม เธอถอดเหล็กจัดฟันแล้วติฉันเพิ่งสังเกตป๊าดเธอยิ้มสวยขึ้นบักคักเลย
อีหลีบ่
แม่นบ่เห็นรอยเหล็กจัดฟันเลยอะปกติแล้วน่ะคนที่ถอดเหล็กอะจะมีรอยเหล็กจัดฟัน แต่ของเธอบ่มีเลยอะแถมฟันยังขาวขึ้นอีกต่างหาก ว่าแต่เธอดูแลแบบใดอะคือได้แบบนี้
อืม ฉันก็ใช้ยาสีฟันจัมโบ้สมัยตั้งแต่จัดฟันจนมาฮอดตอนนี้เลยเด้
บ่แล้วยาสีฟันจัมโบ้สไมล์มันดีอีหลีบ่ แล้วมันช่วยเรื่องการเสียวฟันบ่อะพอดีว่าช่วงนี้ฉันเสียวฟันใช้ยาสีฟันยี่ห้อใดก็บ่เซา
ฉันว่ามันก็ช่วยนะเพราะตั้งแต่ที่ฉันใช้ยาสีฟันตัวนี้มาฉันบ่มีอาการเสียวฟันเลย เออ ฉันเอามานำอยู่เพิ่งได้หลอดใหม่มาพอดีเลยอันนี้เธอลองเอาไปใส่เบิ่ง
เออว่าแต่มันแพงบ่อะ
บ่แพงดอกหลอดละ149บาทหนึ่งแต่ว่าเนี่ยฉันเอาให้เธอไปใส่พอดีฉันซื้อมาช่วงโปรอะก็เลยมีหลายหลอด
นี่เธอให้ฉันอีหลีติ ฉันเกรงใจเธออะ
โอ้ยบ่ต้องเกรงใจดอกก็บอกแล้วไงว่ามีหลายหลอดเธอเอาไปโลดอย่าให้เสียน้ำใจกันเลย
อืม ขอบคุณเด้อบีม
อืม ฉันว่าเราไปกินข้าวกันดีกว่าปะเดี๋ยวมันจะเบิดเวลาพักเที่ยงก่อน
เธอไปโลดพอดีว่ามื้อนี้ฉันห่อข้าวมากินน่ะ
เอาบ่ ข้าจันฝากซื้อน้ำหยังบ่ล่ะ
บ่ดอก ช่วงนี้ฉันงดหวานน่ะ
หืมจอยปานนี้ก็ยังสิรสหวานอยู่เนาะ โอเคข้าจันฉันไปกินข้าวก่อนเด้อ
อืม ยาสีฟันเจ็ดบุสไม่ หอมสดชื่นบักคักเลย ไผโทรมา ฮัลโหลจ้าแม่
เฮ็ดอิหยังอยู่ล่ะลูก
ใบเพิ่งอาบน้ำแล้วน่ะ แม่โทรมามีหยังบ่
เออ ช่วงนี้โทรศัพท์แม่ก็จักเป็นอิหยังดอก มันค้างดูดูแหม บางเทื่อก็ดับเอง อีหล่าซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แม่ได้บ่ ก็เอาไว้โทรหาอีหล่านั่นล่ะ บ่ต้องเอาเครื่องแพงเด้อลูกเด้อ เอาส่ำโทรหาอีหล่าได้ก็พอ ได้บ่ล่ะลูก คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก
ได้จ้าแม่ เดี๋ยวถ้าเงินเดือนใบออกน่ะ ใบจะซื้อให้เด้อ
จ้าลูก ขอบใจอีหล่าหลายๆเด้อ กะซั้นอีหล่าไปอาบน้ำพักผ่อนซะ แม่บ่รบกวนแล้ว ส่ำนี้เนาะลูกเนาะ
จ้าแม่
ใบเงินเดือนออกแล้วอ่ะมื้อแลงเข้าไปกินชาบูกันปะ
คงบ่ได้ไปดอกบีม
เอาเป็นหยังเงินเดือนออกทั้งที่อ่ะเฮาก็ต้องให้รางวัลเจ้าของแน่ เออ แล้วเป็นหยังเธอคือทรงเครียดๆแท้เป็นหยังบ่นี่
เดือนนี้ฉันใช้เงินหลายนะบีม ใส่จะจ่ายค่าห้อง ใส่จะต้องส่งให้แม่ แล้วก็จะซื้อโทรศัพท์ให้แม่ใหม่อีก หากค่าใช้จ่ายทั้งเบิดแล้วอะเงินก็แทบจะบ่เหลือเลย
ฮะ ธรรมดาซุเดือนเธอจ่ายค่าห้องแล้วก็ส่งให้แม่อะก็แทบจะบ่พอใช้แล้วเด้ใส่แม่เธอจะขอเพิ่มอีกนี่ยังต้องซื้อโทรศัพท์ให้แม่เธออีกติใบ นี่เงินเดือนเฮาแค่15,000เองเด้บ่แม่น150,000เธอก็ให้แม่เธอหลายโพด
ถ้าเทียบกับสิ่งที่แม่ให้เราน่ะ นี่มันบ่ถือว่าหลายดอก เพราะกว่าแม่เราจะเลี้ยงเราแต่น้อยจนใหญ่น่ะ เบิดบ่แม่นน้อยๆเลย นี่ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่ละกัน
อันตอบแทนน่ะมันก็แม่นอยู่แต่ก็เอาที่เจ้าของไหวดีกว่าบ่บ่แม่นให้ไปแล้วมาลำบากเจ้าของแบบเนี้ยแล้วเบิ่งแม่เธอขอแต่ละเทื่อเอาซะเธอบ่เหลือใช้เลยเธอน่ะกตัญญูโพดแล้วล่ะ ใบ นี่ ที่เธอบอกว่าเธอห่อข้าวมากินอย่าบอกด้วยว่าแค่เนี่ย
อืม แม่น
โอ้ยใบกินซ้ำนี่มันจะไปอิ่มอิหยังเธอเฮ็ดงานมาเบิดมื้อไสจะต้องเฮ็ดโอทีอีกฉันแทบจะบ่เห็นเธอกินอิหยังเลยอะ
แค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว ก่อนนี้น่ะ กินได้แต่สองคาบเลย กินได้ทั้งเช้าแล้วก็เที่ยง
ฮะ ขนมปังก้อนเดียวเธอแบ่งกินสองเทื่อได้ติ ใบ เธอคือเฮ็ดบาปเจ้าของคักแท้กินซ้ำนี่สิเอาแรงแต่ไสไปเฮ็ดงานฉันเห็นแล้วงึดอีหลีเลยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเธอเป็นอิหยังหรือล้มป่วยขึ้นมาเธอจะเฮ็ดจั่งใด โอ๊ยประหยัดบ่เข้าเรื่องถ้าเธอมีอิหยังอะเธอบอกฉันก็ได้ฉันช่วยได้อีหลีฉันเห็นแบบนี้ฉันก็อดเป็นห่วงเธอบ่ได้อะใบ
ขอโทษเด้อบีมที่เฮ็ดให้เป็นห่วงอะ แต่ว่าฉันเกรงใจเธอน่ะ
สิเกรงใจเฮ็ดหยังเราเป็นหมู่กันเราก็ต้องช่วยกันได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว
ขอบคุณเด้อบีม
อืม
กลับแล้วเด้อ ไว้เจอกัน
อืมไว้พ้อกันอย่าลืมหาข้าวหาน้ำกินนำเด้อล่ะ ใบ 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 เป็นจั่งใดแหน่อะดีขึ้นไปไปหาหมอบ่เดี๋ยวฉันพาไป
ฉันดีขึ้นหลายแล้ว แค่เป็นลมซื่อๆน่ะ บ่ต้องไปหาหมอดอก เปลืองเงิน
เปลืองอิหยังเบิ่งสภาพเจ้าของก่อนเถาะ นี่แม่เธอจะรู้บ่เนี่ยว่าเธอต้องอดมื้อกินมื้อเพื่อที่จะส่งเงินให้เพิ่นใช้จนสภาพเธอเป็นแบบเนี้ยใบ
ฉันบ่ได้เป็นอิหยังหลาย ฉันบ่ได้ลำบากขนาดนั้นดอก
ใบ เธออย่าหาว่าฉันสอนนี่เด้อ การที่เธอส่งเงินให้แม่ใช้น่ะมันก็ดีอยู่ดอก ให้น่ะให้ได้ แต่บ่แม่นว่าให้หลายจนเจ้าของลำบากแบบนี้อะแฮ่งเธอส่งให้เพิ่นหลายส่ำใดอะเพิ่นก็แฮ่งใช้หลายขึ้นส่ำนั้น คนอยู่บ้านน่ะเขาบ่ได้จ่ายดอกค่าเช่าห้องค่าเช่าบ้านน่ะแต่เธอต้องจ่ายทุกอย่างเลยเดะใบ เพิ่นน่ะบ่มารู้นำดอกว่าเธอต้องอยู่แบบใดใช้ชีวิตแบบใดลำบากแบบใด พอเพิ่นขอเงินเธอยามใดอะ เธอก็ให้เบิด เพิ่นก็ต้องคิดสิว่าเธออยู่แบบสุขสบายดี บ่ได้มีเรื่องเดือดร้อนอิหยัง ฉันว่าเธอลองไปบอกเพิ่นเบิ่งว่าตอนเนี้ยเธออยู่แบบใด รู้อยู่ดอกว่าเธอบ่อยากให้แม่เป็นห่วง บ่อยากให้ทุกข์ใจนำ แต่การที่เธอต้องมาอยู่ลำบาก อดมื้อกินมื้อแบบนี้ เธอคิดว่าแม่เธออะเพิ่นสิดีใจนำอยู่บ่ เธอลองเว้าให้เพิ่นฟัง แล้วก็หัดปฏิเสธเบิ่งแหน่ บ่แม่นมาอดตายผู้เดียวแบบนี้
ฮัลโหลจ้าแม่
เฮ็ดอิหยังอยู่ล่ะลูก
ใบเพิ่งเลิกงานน่ะ
อีหล่ากินข้าวแล้วบ่ลูก
กินแล้วจ้าแม่ แล้วแม่ล่ะกินแล้วบ่
แม่ก็กินแล้ว แม่กินกับแกงเห็ดเผาะ เห็นแล้วก็คิดฮอดอีหล่าเดะนี่ ของโปรดอีหล่าพร้อม เดี๋ยวเอาไว้ให้อีหล่ากลับมาบ้านแม่สิแกงให้กินแซ่บๆเลย
ดีเลย เดี๋ยวคันซั้นใบหามื้อกลับบ้านดีกว่า คิดฮอดฝีมือแกงเห็ดของแม่แล้ว
มาโลดลูก ขอให้ลูกมาเด้อ แม่สิแกงให้กิน เออใบ แม่ว่าเดือนหน้าน่ะ แม่สิต่อเติมบ้าน ก็เฮ็ดว่าให้อีหล่านั่นล่ะ แม่ก็เลยว่าสิขอเพิ่มอีกจัก5,000ได้บ่ลูก
เป็นหยังแม่โทรมาจะต้องเว้าแต่เรื่องเงินตลอดเลย
ใบ ลูก เป็นหยังบ่นี่
บ่มีเทื่อใดเลย ที่แม่โทรมาแล้วจะบ่เว้าเรื่องเงิน เป็นหยังแม่เฮ็ดใบเป็นเครื่องผลิตเงินติ ที่ขอได้เท่าใดก็จะขอเอาขอเอาขอเพิ่มอยู่เรื่อยๆ ใบมีเท่าใดใบก็ให้แม่เบิด ใบเงินเดือนแค่15,000เองเด้อแม่ ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟ ค่าอยู่ค่ากินใบก็ต้องจ่าย แต่ใบมีเท่าใดนะใบก็ให้แม่เบิด เงินเก็บใบแทบจะบ่มีเลย แต่แม่น่ะก็บ่เคยพ้อ แม่โทรมาแม่เคยถามใบบ่ว่าใบน่ะจะอยู่จั่งใด เงินพอใช้บ่ แม่มีแต่ขอมีแต่ขอ ขอขอขอแล้วก็ขอ ใบเมื่อยอะแม่ ใบบ่คิดเลยว่าการที่ตอบแทนบุญคุณแม่มันต้องเมื่อยขนาดนี้อะ แม่
ใบ
แม่มาคือบ่บอกใบก่อน
ใบ เป็นหยังใบคือจ่อยแท้ลูก ได้กินข้าวกินปลาบ่นี่หือ ใบ ใบกินแบบนี้มาโดนปานใดแล้วลูก แม่ซื้อกับข้าวมาฝากอีหล่าพร้อมเด้ มีแต่แนวแซ่บๆ กินอันนี้เนาะลูกเนาะ
ใบอิ่มแล้ว
อิ่มก็กินจักนิดจักหน่อยก็ยังดีลูก เบิ่งแหน่เจ้าของน่ะ จ่อยจ่อยปานเนี่ย กินจักหน่อยให้แม่ชื่นใจแหน่เนาะลูกเนาะ เดี๋ยวแม่สิเอาไปใส่จานให้เนาะ ใบ ซุมื้อนี้อยู่กินแบบใดล่ะลูก คือบ่บอกแม่แหน่ลูก
ก็แม่บ่เคยถาม
เป็นหยังคือปล่อยให้เจ้าของลำบากแบบนี้ แม่น่ะเข้าใจมาตลอดว่าใบน่ะอยู่ดีสำบาย บ่ติดบ่ขัดหยัง เป็นหยังคือบ่บอกแม่จักคำแหน่ลูก
ใบแค่บ่อยากให้แม่คิดมาก ใบอยากให้แม่สบายใจ ใบอยากให้แม่มีเงินใช้หลายๆ ใบอยากตอบแทนบุญคุณแม่ แต่ใบบ่คิดเลยว่า การตอบแทนบุญคุณแม่น่ะมันสิเมื่อยขนาดนี้ ใบเมื่อยอีหลีแม่ ใบขอโทษเด้อ
บ่ต้องมาขอโทษแม่ แม่ผิดเอง ที่แม่น่ะบ่ฮู้ว่าใบน่ะอยู่กินแบบใด มีเงินใช้บ่ ถ้าแม่ฮู้ว่าใบลำบากขนาดนี้ แม่สิบ่ขอหยังจากใบเลย เทื่อนี้แม่ขออิหยังได้บ่ลูก ต่อจากนี้ไป อย่าเฮ็ดให้เจ้าของลำบากแบบนี้ แม่น่ะบ่ได้ต้องการเงินทองอิหยังเลย แม่อยากเห็นใบมีความสุข มีอิหยังก็บอกให้แม่ฟังได้ทุกเรื่องเลยเด้อ อย่าเก็บไว้เป็นทุกข์คนเดียว เข้าใจบ่ลูก แม่ฮักอีหล่าเด้อ
ใบขอโทษเด้อแม่ ใบฮักแม่เด้อ
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดย่าง อย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำนะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขา ฟ้าวตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทัน